ลุงมีคนเขาถามมาด้วยว่าเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันยากไหม
ถ้าเป็นด้วยตำแหน่งมันก็ไม่ยาก
แล้วแบบไหนถึงยากอะลุง
ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นหัวหน้าจากอะไร จากคุณสมบัติอะไร คุณวุฒิวัยวุฒิเป็นจากการแต่งตั้งหรือมาจากการยอมรับของคนอื่นๆ เขายอมรับที่ตำแหน่งหัวหน้าของเรา หรือยอมรับว่าเราเป็นหัวหน้าของเขาจริง
มันต่างกันยังไงอะลุง
ๆ สมมติแกหลงป่ากับเพื่อนๆที่บริษัท รวมถึงหัวหน้าแกด้วย แกจะให้ใครเป็นคนนำทางและตัดสินใจในเรื่องต่างๆ
อีกกิบเลยลุงพ่อมันเป็นนายพรานมันเคยเข้าป่าไปช่วยพ่อหาของป่ามาขายด้วยนะ
อ้าวไม่ให้หัวหน้าแกเป็นเหรอ เขาเป็นหัวหน้าแกนะ
โหลุงหัวหน้าหนูอะนะไปหน้าปากซอยยังหลงทางเลย
แล้วคนอื่นเขาจะยอมเหรอ
ก็ยอมนะลุงอย่างตอนไปภูเขาล่าสุดอะก็ให้กิฟนี่แหละนำทาง
แปลว่าทุกคนยอมรับให้กิ๊บเป็นหัวหน้ากลุ่มในการนำทางออกจากป่าถูกไหม ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งที่มี
อ๋อคือลุงจะบอกว่า มันเกี่ยวกับความสามารถที่ทำให้คนยอมรับด้วยถูกไหม
ถ้าคนยอมรับงานมันก็จะเดินง่ายกว่าไหมล่ะ แต่ที่ยากก็คือ ทำยังไงให้เขายอมรับเราด้วยนั่นแหละมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถ แต่เป็นเรื่องของนิสัยด้วย คนเก่งนิสัยเสียเรื่องคน คนก็ไม่ยอมรับอยู่ดี ก็จะทำงานยากอีก
โอ้โห ฟังแล้วก็ดูยากเหมือนกันนะลุง
ยากอยู่แล้วแกน่ะ อย่าเพิ่งคิดจะนำคนอื่นเลย นำตัวเองให้รอดก่อน
<laughs> อืมตามนั้น